เด็กเท่านั้นแหละ มันไม่แก่กว่าคุณหญิงหรอกเจ้าค่ะ
วาย พูดยังไง
นี่มึงชมอยู่ใช่ไหม
ชมเจ้าค่ะ
หึ
คุณแม่
คุณหญิง
ยังไง
คุณแม่ภูมิใจไว้เถอะ
ว่า
ถึงคุณแม่จะแก่ก็แก่แบบคุณภาพมันก็ได้แก่สาว
วาย
อย่างน้อยน่ะ
เออ
มันไม่ตูดใหญ่เหมือนคุณแม่หรอกตลาดเมืองเหนือเนี่ยเท่ากัน
ปากดีไม่ต้องเชียร์ถึงขนาดนั้น
คุณหญิงสวยตรงไหน
เออ
เลือกที่เทียบสิครับเขาไม่ได้สวยแค่คุณหญิงเทียบกับอีกคนนี้
กูจะดีใจดีไหมเนี่ย
เอานะคุณหญิงแม่มีแจ่มคุณหญิงแม่สวยทั้งวันนะ
อ้าว
รับไว้เถอะ
เลิกพูดเล่นกันได้แล้ว นางเดิน เจ้าค่ะ ฉันจะบอกให้รู้ไว้เลยนะจริงๆแล้วบ้านฉันเนี่ยไม่รับหรอกนะคนใช้ผู้หญิง แต่ที่ฉันรับหล่อนเอาไว้ เพราะเห็นแก่ไอ้จ้าไอ้โจ๊ะนางแจ่มมัน จะได้มาแบ่งเบาภาระหน้าที่ แล้วที่สำคัญมาอยู่บ้านฉันนี่นะ จะมานั่งสะบัดนอนสะบิดหลังติดเสือข้าวกินไม่เหลืองานไม่ทำมันใช้ไม่ได้ เจ้าค่ะ แล้วจำเอาไว้เลยนะมาอยู่บ้านฉันนี่นะจะแต่งเนื้อแต่งตัวจะใส่สายเดี่ยวนุ่งสั้นเดินเร็ดไปเร็ดมานี่ไม่ได้ใช่นะ
ใช่ในบ้านเนี้ยให้คุณหญิงแม่เขาเดินเร็ดคนเดียวพอ
เอ้ย
เดินเพชรเพชรคนเดียวพอ
เดิน เดินเลิศ
แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุด จำใส่ใจเอาไว้เลย อยู่ที่นี่ ตัวเป็นข้าอย่าให้ผ้าเหม็นสาบ จำไว้
แต่โจ้ดูแลเองครับ
แม่จะจำไว้เพคะ หาที่พักให้ด้วย
ด้วย
อะไร
ทั้งเจาะทั้งจะฟังไว้ให้ดีนะ
อะไรนะ
แล้วก็จำใส่สมองด้วย คงจะฉลาดกินนะคงไม่โง่ กินกากันแล้วกัน หงน่ากินกว่าตั้งเยอะ
ไหนหง มองยังไงก็เฮีย ไปเถอะไปหาหมาเน่ากินไป
ปวดจิต
นั่นเบาเนิน
แม่ปวดบิด
เนินเบา
ดิ้นรน
แบ่งเลยเออ
ทนไม่ไหว น้ำคลำแตกเลือดสาด เลือดสาดแทบขาดใจ
เบาเนินเบา
ลมแบ่งไหล ได้จด
ดึงได้อย่าบิดเนิน
คลอดฝดพลัน
และแล้ว สาวเนินเธอก็คลอดลูก
เป็นไงบ้างเพื่อน
เนินรอด
แล้วมึงเป็นไง
เคส
เฮ้ย
ดึงไม่ว่าวันนี้บิดด้วยม้วนด้วย
นอนดีๆ
เฮ้ยเด็กๆลูกอยู่ไหน
เฮ้ยทำไมอ่ะ เป็นไงอ่ะ
ท้องสาวก็งี้แหละ
เป็นไงวะ
แรงมันดีเบ่งพวดเดียวหลุดไปใต้เตียงเลยมัน
นั่นไง
เนิ่น
บนเตียงมันมีรู
หน้าตาน่ารักวะมึงดูดิ หน้ามันพอง
เฮ้ย มึงท่องเอาไว้ท่องเอาไว้
เออกูพ่อมันไงนั่น ดีใจด้วยเว้ยได้ลูกผู้ชาย
ลูกแม่
หน้าตาน่ารัก
น่าเกลียดน่าชังเนาะพี่โจ๊ก
ดีแล้วน้อง
ดูสิ ฉันได้ลูกชายด้วยนะพี่
ก็ดีไงโตขึ้นมาเนี่ยเขาจะได้ดูแลเราแล้วก็บวชให้เราด้วยเราจะได้กอดชายพระเหลือง
เออได้
ลูกกัน
ดูสิ
บุญได้บุญ
แล้วเว้ย
ดีแล้วดีแล้วลูกผู้ชาย
ลูกแม่ ลูกจ๋า พี่โจ๊ก ลูกจ๋า ลูกจ๋าลูกแม่ทำไมลูกฉันมันไม่ร้องเลยล่ะจ๊ะพี่
ลูก
ลูกร้องสิลูก พี่โจ้ทำไมลูกฉันมันไม่ร้องเลยล่ะจ๊ะ ลูกจ๋า ร้องสิลูก ลูกเป็นอะไรอะพี่โจ้ ลูกเป็นอะไรอะพี่ ลูกฉันเป็นอะไรอะพี่โจ้
เนิ่น เนิ่นฟังพี่
พาไปโรงพยาบาลเร็ว
เนิ่นฟังพี่เนิ่นตั้งสติ
พี่ ลูกจ๋าลูกเป็นอะไรอะลูก
พี่รู้
ลูกเป็นอะไรอะพี่โจ้
ที่ลูกเองมันไม่ร้องนะ
ลูกฉันเป็นอะไรอะพี่
พี่ว่า
ลูกแม่
ลูกเอง
ลูกร้องสิลูก
มันเป็นใบ้วะ
ไม่จริง ไม่จริง ไม่เป็นไม่ได้ ไม่จริง ไม่จริง ไม่จริง
เนิ่น
เนิ่นรู้ว่าลูกเป็นใบ้ทำใจไม่ได้
เนิ่น ตั้งสติก่อน
เธอถึงกับขาดใจตายครับพี่น้อง
เนิ่น
เดิน เดิน
เนิ่น
เดินเดี๋ยวหมอมาแล้วไอ้โจ๊ะ
เนิ่น